FSMART ครับ ต้นทุน เก้า บาท ต้นทุน เก้า บาทสำหรับ FSMART ถือ ถัวหรือคัดครับ ชัดๆเลยถือถัวหรือทัด
F ครับผม FSMART นะครับ
FSMART ครับ
ตอนนี้เนี่ย ให้ดูภาพรายสัปดาห์ อันนี้คือคล้ายๆกับติดล้อนะครับ ภาพรายสัปดาห์เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณ bullish divergence แล้วนะครับ แล้วก็แท่งเทียนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็น hammer ด้วยถ้าซูมให้ดูนะครับ ดังนั้นก็ยังน่าจะเกิดรอบ rebound นะครับ ยังมองว่ามีโอกาส rebound นะครับ แนวแนวต้านกรณี rebound เนี่ยนะครับ มีโอกาสไปถึงประมาณ แปดจุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็ แปดจุดเจ็ด นะครับ แนวรับอยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปด แล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ด โซนนั้นนะครับ แล้วก็ Stop Loss เจ็ดจุดหก นะครับ การเกิดเกิด bullish divergence แล้วให้ confirm แล้วนะครับ ดังนั้นถือก่อนแล้วกันนะครับ แล้วรอ rebound แต่ถ้าเขาไม่ rebound ให้แล้วหลุด เจ็ดจุดหก ลงไปก็ stop loss จากตรงนี้แค่ สามสิบ สตางค์ดังนั้นลบให้ถือลุ้นดีกว่า เพราะว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงประมาณ แปดจุดสี่ห้า กับ แปดจุดเจ็ด นะครับผม
ทีมแอดมินจาก Money Plus Special ครับนำเสนอโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เลือกสมัคร หนึ่ง หลักสูตรใน Money Plus ออนไลน์ได้ในราคาพิเศษ และจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนอีก หนึ่ง คอร์ส พอๆกับซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เลือก หนึ่ง คอร์สในราคาพิเศษ รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนเพิ่มอีก หนึ่ง คอร์สนะครับ ซื้อ หนึ่ง ได้เพิ่มอีก หนึ่ง นะเท่ากับว่ารวมเข้ากลุ่ม สอง หลักสูตรด้วยกัน และยังได้รับหนังสือนะครับฟรีอีก หนึ่ง เล่มครับ มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท Super Stock วิธีหาหุ้น สิบ เด้งกำไร สิบ เท่า อธิบายด้วยหลักเหตุผลด้วยหลักสถิติและวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรที่นะเกินเลยหรือเวอร์วังนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรรกะนะและหลักการลงทุนนะครับ อาจจะมีการมีมุมมองที่จะนำความรู้นำทฤษฎีในช่วงก่อนหน้านี้มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นี่คือความน่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยเคนฟิชเชอร์นะครับ Super Stock นะหนึ่งในผลงานล่าสุดจากสำนักพิมพ์ติมวียอนมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มอบให้ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ